สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnieClay แม่บ้าน Texas เมืองคาวบอยนะคะ วันนี้จะมาเปิดกล่องค่ะ นี่ Weee! นี่นะคะ กล่องนี้นะ มันเป็นอาหารเอเชียนะคะ มีแอปอยู่ในมือถือด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้แอนได้ refer code มาจากเพื่อนนะคะ ได้ลด 20 เหรียญทั้งเขาและเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่อยู่ในเมืองใหญ่นะคะ จะคุ้มหน่อยนะ ถ้าคนที่อยู่ในเมืองเล็กๆ อย่างแอนเนี่ยหมายถึงบ้านนอก บ้านนอกคือหมายว่าอย่างไม่ใช่ในเมืองหลวงอย่างดัลลัสฮูสตันเมืองใหญ่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ที่มีร้านเอเชียเยอะๆ เพราะคิดว่าเขาเอามาจากร้านเอเชียที่ใกล้เราที่สุดนะคะ ที่ดีลกับเขาได้ และส่วนใหญ่จะเป็นในตัวเมืองค่ะ เพราะฉะนั้นของแอนไม่ค่อยมีผักสดนะคะ แต่เห็นเพื่อนนะเขาซื้อผักสดดีมากสดมากนะคะ แล้วก็ส่งไวด้วยของแอนสั่งเสร็จแล้ว 3-4 วันค่อยมาถึง แต่ของเพื่อนนี่แบบสั่งวันเดียว 2 วันถึงแล้วอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเปิดกันดูค่ะ นี่นะคะ แอนสั่งมาทั้งหมดนี้ ประมาณ 45 เหรียญ แล้วแอนก็จ่ายไป 25 ค่ะ เพราะได้ลด เดี๋ยวแอนจะเอาบิลของแอนให้ดูอีกทีว่าแอนสั่งอะไรรายละเอียดเท่าไหร่มั่ง ซึ่งเท่าที่ดูราคาใช้ได้เลยนะคะ ราคาถือว่าดี ถือว่าถูกเท่าทั่วไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่กล่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะ แอปเขาก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นรูปตามนี้ แต่จะเป็นตรงนี้เป็นสีฟ้าเป็นสีเขียวนะ ก็จะมีผักสด มีของเอเชียทุกอย่างของแห้ง นี้ นี่ห่อมาดีมากกันกระแทก แอนสั่งอะไรมาบ้าง อันนี้แอนแกะดูไปแล้วนะ อันนี้นะ นี่ เท่าที่เช็คราคาดูนะ อันนี้ 4 ชิ้นประมาณ 8 เหรียญโอเคอยู่นะ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นขนมเปี๊ยะที่มีโมจิอยู่ข้างในเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ โอเค นี่นะ อันนี้แอนสั่งมาให้เทย่ากินค่ะ ขนม หลายคนคงรู้จักกันอยู่นะคะ แอนสั่งนี่มากินค่ะโกจูจัง โกจูจัง โกจูจัง โบนิโตะใช่ไหม Bonito Flakes ที่เอาใส่หน้าพิซซ่าญี่ปุ่น แล้วก็ทาโกยากินะ นี่นะ อย่างนี้นะ แล้วก็มี KitKat Milk Tea ไข่เป็ด ไข่เค็มเป็ดค่ะ ดูว่าคุณภาพของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแอนเคยผิดหวัง ซื้อมาแล้วมันทั้งเหม็นคาวทั้งแย่มากอ่ะ อันนี้น้ำซอสปลาไหลนะคะ เดี๋ยวเอาไว้กินกับซูชินะคะ อันนี้ค่ะเห็นมันราคาเหรียญเดียว เหรียญกว่าๆซื้อมาลองกิน เหมือนเคยซื้อมาทำนะ อร่อยอยู่นะอันนี้ แต่เห็นราคามันดีไง ก็เลยสั่งให้มันครบ มีโคจูจัง มี Bonito Flakes มี KitKat Milk Tea ชานม มีขนมโคนช็อกโกแลตของเทย่านะคะ แล้วก็มีขนมชั้น มีซอสปลาไหล มีไข่เค็ม6ฟอง อุ้ยหนักอยู่นะ ไข่เค็มไข่เป็ดนะ อันนี้โมจิ อันนี้คืออยากลองมาก โอเค เนี่ยนะคะทั้งหมดนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ของแอน 8 อย่างนะคะ ที่สั่งอันนี้นะคะ เพราะว่า ผักสดเขาไม่ส่งให้อะค่ะ ก็เลยได้สั่งแต่ของพวก หาไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเดี๋ยวแต่ละอย่างเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูทีหลังนะ อย่างที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ 4 ชิ้น นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ดูดูดึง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  ดูนี่ มีโมจิ มีไข่เค็ม มีถั่วแดงนะคะ ถ้ามีไส้หมูหยองนะ ไข่เค็ม ถั่วแดง แล้วก็โมจิ โมจิดึงดึงเนี่ยเห็นป่ะ แล้วก็มีเปลือกมันนะ อย่างที่สองนะคะ ไข่เค็มไข่เป็ดนะคะ เรียกมาอย่างดี กับข้าวต้ม เดี๋ยวจะให้ดูอีกที นี่นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เอาไปโรยหน้าอาหารญี่ปุ่นนะคะ เยอะ เยอะมาก ของอีหนูนะคะ ทั้งหมดมีแพ็คมี3รสนะคะ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ กับนมใช่ไหม นี่ค่ะ เด็กๆเนาะ เห็นไหมคะ เป็นอย่างเงี้ยนี่ ซอสปลาไหลนะคะ อันนี้หนักอยู่นะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ขนมชั้น แป้งทำขนมชั้น นี่คือทำง่ายมาก โคจูจังไว้กินอาหารเกาหลีนะ เสียมาเรียบร้อยยังดีอยู่นะคะ อันนี้ค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวลอง เทย่าอันนึง แม่กินอันนึง เราจะได้อ้วนเท่ากัน รสชาติก็คล้ายๆกับไวท์ช็อกโกแลตนะ อร่อยนะ ใครอยากใช้ลิงก์นะคะ ต่อจากแอน แอนก็จะได้ 20 คุณก็จะได้ 20 เดี๋ยวแอนจะแปะไว้ให้เผื่อนะ เผื่อใครอยากได้นะ ก็จะแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย